สวัสดีครับ สวัสดีคุณที่รักทุกท่านนะครับ และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป เราขอนำทุกท่านเข้าสู่ความมันความบันเทิงที่ไร้ขีดจำกัด กับร้านสิทธิเจริญซาวน์นะครับ เราคือร้านจำหน่ายและติดตั้งจอ Android ที่ครบครันและทันสมัยที่สุดในยุคนี้ รวมถึงกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ นี่นะครับการันตีความเป็นมืออาชีพหนึ่งเดียวนะครับในย่านของนิคมอุตสาหกรรมบางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะครับ นึกถึงจอ Android ครั้งคราวใด นึกถึงทีมงานของช่างโยสิทธิเจริญซาวด์ครับ เราพร้อมให้คำแนะนำให้คำปรึกษา เรื่องราวของทุกปัญหาจอ Android ทุกรุ่นครับ สอบถามไปที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า สี่ หก นะครับผม นี่คือร้านสิทธิเจริญซาวด์นะครับ